เราม่ะปดอดอมกาพัตีเลิกกนนันดอทานนทาโปกทาโปโปเลนเลยต่เมยโปคูเลีวตอนนี้เราไปหาพี่เลกก็มุคขีเนาะไม่กอมูลเนาะเพื่อสมมยเดี๋ยวกกนนันเลือทาโปเนาะโปเลนเลยหล่ะอ้ขี่เนี่กตินั่นเลือทาโาประกยน์ในราลีเนาะอีกการเน่ยทาโปนี่ยแกทาได้เจ้าะปกติินเจ้าพี่ เออเริ่เนี่ยก็ลื่นน่นอนแกท้าอซืดมตลอดเกี่ยวกับดตลอดเกี่ยกับดลอดลมาทก็เทาทาวีเนก็มาก็เทาวีทาอุยอุยวีมาท้คยคมาดัดมึก็เชมก็มาทมาจากปรทัโปนาะทพีโอตะกาคีกาสะกาลุยกาเนี่ยแกพีพีนีเนาะพีมเขาจะอะไจะตันมีได้ปอนน่ช่าอีเน

เล่าจาเปโอโอ้ท้าสบพ้นาคัโปลดังเล่ทาสบคือทตาคั

non la Ja, a kwi yogel? Wow.

เสือวมาอันไม่กนถอวิลลนเยอะม่กนรถเททุ่าหนะผูชียอยอะ่มูชีวแค่น hmm. yeah. yeah, yeah. ี่ผู er ้ริเนาะเสื้อเสื้อคลอดเสื้อคลอดถากรออยู่สาแล Ka chalo bhoge ka lo

हेठे लेकू न सु <shrough> <That's true. shrough> <laughs> Najɛ olobɔge kelo poabɛ, kelo poabɛ alopoadɛ na bamelɛ. โอ้พระองคกามานืแกลดูกาดนยม่เลสอโซลสโซทอา 咋？啊啊 来吧 <Let> <Yeah. S 1>

ມາລົມມາລົມເອີພໍ No, no.

เลิกกูแอกหญ้าหญ้มเอนละั

ยกกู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  ใครเนาะพี่เออเนาะเริ่มปรกายอเริ่โปเตืนนอนนะพี่ทายก็ทำแต่ละทำมึงกีเช่ทำมือกีเช่มาเป็นแรงมาทำมานรงมาลกอกคนเนี่ยมันจะไปม่ไม่อืดโปไม่เม็นเริ่ชิคกนะอัน็หนเวเซียเซ่อะเวเซีวเมอืแลวกรวยเริ่โปนี่ก็ไนเวเซีเนยดับออกมาเวเซ คือมาเวียดเนี่ยคือกันเนี่ยเวียดตัวละครับเนาะอันนี้ถ้าดิสมจามีภาษาโหลกคิวเนี่ยกันดปอซิลเนาะอันนี้เปมลพนะจิบจิโพเกปะกันยอละกันทานนะตะนีเลยห้อยกอมุงเนาะเด้อดิอทาวบอตอตะมีมีนะมันจะอันนี้พี่อ่ะจิบจิลปะกันนไทยพี่มาละมาทาละจิพนีนะ ल ओ ल द देखिया ओ ल बब पेखी हे दो ने बगु लप मा दो टाइम मुते मुते न्याबा नाचो माला मा मुनला ता पया लेक लड प मुला बा मे ल ब दो दो कने द कुन्या जिनो ने यो खुची ब्ले ले न खुची ब्ले द पगु ल दु पम लवान बा छागे द मागे ल फता हो क ल द तो ओ ल ब ने मा केब ल के प द फोटो चा लिखि की खजा खो ना को गाला ना ओ मुचप ता ब्ले